เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นด่าน Obby Teamwork Puzzle ภาค 2 กันต่อดีกว่า
ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องผ่านได้แน่นอนอีกแล้ว
ใช่แล้ว <laughs> ดูเหมือนไม่มั่นใจยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทางนี้เขามีลูกศรมาให้อะเร็วเข้า
แสดงว่าทางนั้นเป็นทางสะดวก
เขาบอกว่าให้เราเข้าไปเล่นด่านนี้ก่อนจึงจะสามารถผ่านด่านอื่นๆได้อะนะ
เขาเรียกว่าด่านสอนพี่ฝน
ด่านซ้อนนั่นแหละ เฮ้ยมีตุ่มจริงๆด้วย
เฮ้ยเหยียบได้แล้วไปเลยไปเลย
เหยียบได้แล้ว แล้วมันมีตุ่มอื่นอีกหรือเปล่า
อ้าวติด
เห็นไหมบอกแล้วว่าจะต้องเหยียบตุ่มแล้วก็ผ่านด่านไปก่อน
งั้นพี่ฝนไปก่อนเลย
นี่ไงฝั่งนี้มีตุ่มจริงๆด้วยทุกคน เดี๋ยวกดตุ่มแล้วนะ
เอาเลย
เพียกอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ข้างหลังกำแพงนี่ไง
<laughs> นี่ไงมาแล้ว
แล้วเมื่อกี้เรากระโดดอ้อมข้างมาได้ปะล่ะ
น่าจะกระโดดไม่ได้กำแพงมันหนา
เหรองั้นรีบมากันดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้มีตุ่มให้เรากดอีกแล้ว
งั้นเดี๋ยวเพกเหยียบให้ไปเร็ว
ด้วยมันสมองอันน้อยนิดของเราก็ผ่านด่านได้แน่นอน
ขนาดนั้นเลย
<laughs> มาเร็วเข้าทุกคนนี่ มีตุ่มให้กดตุ่มสีม่วง
เหยียบแล้วไปได้เลย
มาเร็วเข้าตามมานะตามมา
เหยียบให้ด้วย
นี่ไงทางนี้หูพวกเราฉลาดขึ้นแล้วอ่ะ
ฮะ <laughs> หมายความว่าไง
พอมาเล่นด่าน Obby Teamwork บ่อยๆ เหมือนกับว่าเรามีมันสมองเพิ่มขึ้นน่ะ
เรามีมันสมองเพิ่มขึ้นเหรอ
เราเหมือนฉลาดขึ้นนะทุกคน
งั้นรีบไปกันดีกว่าเอ๊ะ
นี่อะไรอ่ะ
สีขาวกับสีดำ
สีดำเหรอ
ไปเหยียบให้พี่เอกหน่อยเร็ว
เดี๋ยวมันจะต้องไปเหยียบสีขาวใช่หรือเปล่า
เหยียบสีขาว
โอ้ฉลาดอีกแล้ว
ฮะสบาย
ทำไมเราเก่งกันขนาดนี้
อันนี้ไปไงเนี่ย
อันนี้ต้องกระโดดขึ้นไปแบบนี้แน่นอน
เขาบอกให้เหยียบกันขึ้นไป
เอาพี่เอกขึ้นไปเดี๋ยวพี่ฝนปีนตาม
มาเร็ว
ต้องไปอันไหนอีกอ่ะ
นี่ไง
โอ้นี่ไงเจอบันไดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> มาเร็วเข้ามันมีวินาทีบอก
เดี๋ยวก่อนดี
ไม่ทันแล้ว
เอาโถ่เอ้ย
ต้องกระโดดไปใหม่
เดี๋ยวเพกเหยียบปุ๊บวิ่งเข้าปั๊บเลยนะ
ต้องกระโดดไปใหม่เดี๋ยวเห็นไหมประตูอันนี้มันไปไม่ได้แล้วเห็นหรือเปล่า
รู้แล้วล่ะนะ
เดี๋ยวพี่ฝนกระโดดไปเหยียบให้ก็แล้วกันคราวนี้กระโดดกระโดดกระโดด
จะได้เรื่องไหมเนี่ยพี่ฝน
<laughs> กระโดดเหยียบปุ๊บกลับมาปั๊บเลย
เร็วเข้าเร็วเข้า
มาแล้ว
ไปแล้วนะ
นี่ไงโอ้โหสว่างวาบมาเลยอ่ะ
เกือบออกมาไม่ทันเนี่ย
เฮ้ยมันมีประตูถัดไปให้เราเข้าไปเล่นอีกแล้วอ่ะทุกคน
เราสามารถเข้าประตูใหม่ได้แล้วใช่เปล่า
ใช่แล้วนั่นไงเข้าประตูใหม่ได้แล้วจริงด้วย
ประตูสมดุล
เฮ้ยประตูสมดุล
ประตูสมดุล
ประตูนี้ดูท่าทางน่าจะยาก
เป็นประตูที่ต้อง balance ตัวเองให้เก่งใช่ไหม
น่าจะใช่เดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อน
ฮะ
เพราะมันมีสองตุ่ม
ทำไงอ่ะ
เราจะต้องคิดก่อน
เราก็เหยียบกันคนละอันดิ
อย่าเป็นคนละอันเหรอ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงไปได้
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเวลา
ฮึบ ฮึบอ้าวแล้วไม่โดดมา
ไม่ทันน่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่ฝนต้องโดดกลับไปเหรอ
ไอ้หัวกระโดดกลับมาก่อนนี่
เป็นคนดีอีกแล้วเรา
เอาต้องกระโดดดิไม่กระโดดพี่เอกจะเหยียบไงขาสองข้าง
ฮึบ ฮึบจึบมาแล้ว
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว1 2 3นี่
ไม่เห็นได้เลย
มันจะต้องกดพร้อมกันไง
ต้องพร้อมกันเลยเหรอ
ใช่แล้วต้องกดพร้อมกัน1 2 3กดเลยนะ
เอาเดี๋ยวดิ
กดแล้วไปเร็ว
ไปเร็ว
ผ่านจนได้
เกือบไม่ทันเอาแล้วนี่ไปไงพี่ฝน
อันนี้ต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนน่ะ
โดดเลยโดดเลย
เดี๋ยวพี่เอกกระโดดขึ้นไปก่อนพี่ฝนเป็นฐานให้ก็แล้วกัน
ช่วยกระโดดหน่อย
ฮึบชืบได้ยัง
เจอแล้ว
เจออะไรเปล่า
มีตุ่มอยู่อ่ะ
ตุ่มไหนอ่ะ
เนี่ย
ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนเปล่า
ก็มีอยู่ขึ้นมาเร็ว
อ๋อนี่ไงบันไดมาแล้ว
รู้สึกตรงนี้จะวุ่นวายเล็กน้อย
ทำไมเหรอ
มาดูดิ
มีอะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อมันมีตุ่มสีดำอยู่ฝั่งนู้นเพื่อที่จะสามารถกระโดดไป กดตุ่มสีขาว
อันนั้นมันสีเขียวหรอก
เอาเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดให้ฮึบกดแล้ว
ค้างไว้ก่อน
ค้างแล้วพี่เอกอยู่ไหนแล้วอ่ะ
กำลังกระโดดไปเหยียบแป้นขาวให้
กดเลยกดเลยมาแล้วประตูเปิดเดี๋ยวกระโดดไปเลยนะฮึบชึบชึบชึบนี่ไงประตูเปิดแล้ว
รีบเข้าไปเร็วๆเข้าพี่ฝน
โอ้โห สว่างวาบมาเลยอ่ะ
นี่เราสามารถเปิดด่านต่อไปได้แล้วนะเนี่ย
เปิดด่านนั้นนี่เลยแอดอะไรสักอย่าง
แอดเซน
<laughs> มาเร็วเข้าทางนี้ทางนี้มีบันไดสีเขียวแถมมีตุ่มสีเขียวด้วย
แล้วมันมีแค่ปุ่มเดียวอ่ะ
พี่ฝนคิดว่าเราอาจจะต้องกดตุ่มแล้วบันไดมันจะขึ้นมานะ
แต่ว่าขึ้นอันเดียวเองพี่ฝน
ไม่เป็นไรขึ้นมาแล้วพี่เอกกดอีกรอบนึง
ออกแล้วก็กดใหม่อะเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยเดี๋ยวบันไดจะขึ้นมาเอง
เฮ้ยอ้าว
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> มัน
มันไปขึ้นอันบน
<laughs> เป็นวนลูปอะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ววนวนอย่างนี้
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กดอีกกดอีก
เดี๋ยวก่อนต้องไปขึ้นอันบนก่อน
เร็วเข้านี่ไงมาแล้ว
เอาละ
กดอีกรอบหนึ่ง นี่แหละแล้วก็กดอีกรอบหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ออกก่อนแล้วก็กดก่อนดิ
รู้แล้ว
นี่ไงทางนี้เร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ออกก่อนแล้วก็กดเลย
แป๊บหนึ่งได้แล้ว
ปุ๊กปิ๊กนายกระโดดลงไปกดแทนพี่เอกเลย
ไม่เอาฉันขี้เกียจวันนี้ไม่ลุกไปแล้วกัน
ฉันไม่ทันใจเหลือเกินมาเร็วเข้าเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปแล้วนะ
เอาพี่ฝนเหยียบให้หน่อย
เดี๋ยวพี่ฝนเหยียบให้เห็นไหมมันเป็นบันไดวนลูป นี่มาแล้วขึ้นเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนกดตุ่มต่อนะ ขึ้นเลย มาเร็ว
มันขึ้นเลยไม่ได้อะดีเลย์นิดหน่อย
เอามันดีเลยเหรอ
ใช่แล้ว
กดแล้ว
ไปเลย
กดแล้วเรียบร้อย กดอีกรอบหนึ่ง มายังอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาได้แล้วเร็วเข้าฮึบฉึบ ขึ้นมาแล้ว
มาแล
อ้ยากจะบอกว่าตรงนี้มีทางไปสองทางแต่ว่าเราจะต้องไปกดตุ่มสีเหลืองฟากนู้นก่อน
ว พี่ฝนก็กดให้พี่เอกดิ
เดี๋ยวพี่ฝนกดให้ ฮึบกดแล้วนะ
เอาเลย
ฮึบฉึบกดแล้ว
กำลังไปใจเย็นๆ
ต้องไปกดปุ่มมันนี่ต่อแน่นอนเลยปุ่มสีม่วงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกไปกดให้พี่ฝนก็กระโดดกลับไปได้เลย
กระโดดกลับไปได้เลยเหรอ
ใช่ก็ไม่ต้องใช้แล้วนี่
ใช่แฮะเดี๋ยวพี่ฝนกลับไปเลยนะฮึบดึง ข้างล่างก็ สูงเหลือเกินต้องระวังให้ดี
อย่าหล่นลงไปนะ
กดตุ่มสีม่วงไว้ใช่เปล่า
เนี่ยยืนค้างอยู่
มาแล้วกลับมาได้เลย
กำลังไปใจเย็นๆ
มาเร็วเข้าฝั่งนี้มีตุ่มสีชมพูที่เราจะต้องกดพร้อมกันด้วย
กดพร้อมกันอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วน่าจะเป็นตุ่มมาเนี่ยสไลเดอร์
หืม
นี่ไงตุ่มสไลเดอร์
มันจะทันไหมเนี่ย
ทันดิต้องสไลด์ลงไปทีเดียวเลยนะ
โอเค
1 2 3มาเร็วเข้า
ไปเลย
วู้ฮู้ เฮ้ยผ่านแล้วทุกคน
เกือบไม่ได้ออก
<laughs> เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ใช่เมื่อกี้หน้าคว่ำทำไมกระโดดก็ไม่ได้ออกหรอก
ให้ดูมันว่าเราสามารถได้วินชนะมาเยอะเหมือนกันฝั่งนี้มีไข่ให้เราหมุนกุ๊กกิ๊กกรุกกุ๊กกุ๊กด้วย
ไข่อะไรพี่ฝน
นี่ไงไข่ชนะ4วิน
ฮะแล้วมันเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ลองกดดูก่อน
ฮะ
นี่ไงกุ๊กกิ๊กกรุกกุ๊กกักมาแล้วโอ้โห พี่ฝนได้มะพร้าว
แล้วพี่เอกได้อะไรมาเนี่ย
<laughs> ได้อะไรมา
เหมือนถังเล่นน้ำสงกรานต์อ่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนใช่มะพร้าวหรือเปล่าเมื่อกี้แอบดูฮึบไหนอะอยู่ตรงไหนอะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว อ๋อไม่ใช่มะพร้าวเป็นดินเหนียว
ดินเหนียวเหรอ
อ๋อดินเดียวหน้าตาตะมุตะมิน่ารัก
นี่ดูของพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกเอาให้ดู
ถังน้ำจริงๆด้วย
ได้ถังน้ำมา1ใบ
มาเร็วเข้าฝั่งนี้เราจะต้องเข้าไปในด่านกดเหรอ
ด่านกด
ด่านกดแล้วก็พอผ่านด่านนี้จะมีด่านสยองขวัญด้วย
ผ่านหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ต้องลองดู
ไปเลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนต้องคิดก่อน <laughs> เดี๋ยว นี่ไงมันมีกล่องให้เราเข็นเหรอ
อ๋อรู้แล้วต้องเข็นไปฝั่งนู้น
เข็นไปฝั่งไหนอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมันต้องกดตุ่มสีเหลืองตรงนี้ก่อน
ก็เดี๋ยวพี่เอกจะเหยียบให้ไง
มาเร็วเข้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหยียบ
เหยียบแล้วแล้วเขาบอกว่าให้เราเลือกอะไรเนี่ย
ทางที่ถูกต้องเหรอ
เลือกทางที่ถูกต้องอ้าว
เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันทางไหนอ่ะ
ไม่รู้
งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่เอกเหยียบให้ใหม่
เหยียบอะไรอ่ะ
นั่นแหละเหยียบว่าเดี๋ยวลงทางนี้ดู
แล้วไงอ่ะ อ้าวโอ้โหผู้เสียสละ
มันไม่ใช่ทางจริงทางนั้นทางหลอก
<laughs> ผู้เสียสละนี่ทุกคนเราจะต้องกดตุ่มตรงนี้เดี๋ยวมันมีเวลาบอกด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เอกกดไงแล้วพี่ฝนก็ดันไป
เดี๋ยวพี่ฝนเขียนนะ
เร็วเข้า
นี่ไงกำลังเขียนอยู่ใจเย็น
เร็วดิ
นี่ไงเขียนอยู่
เดี๋ยวหล่น
ฮึบฮึบเขียนแล้ว
โอเค
เรียบร้อยมาเลยตามมานะตามมา
เอาไปวางก่อนเหลือ1วิกระโดดทันที่ไหนอะ
วางไหนอ่ะ
วางนั่นไงข้างหน้านั่นไง
เดี๋ยวรอให้มาพร้อมกันก่อน
รอทำไมอะ
นี่ไงเดี๋ยวเข็นเดี๋ยวหล่น
เดี๋ยวพี่เอกเอาหน้าไปดันไว้ให้
เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อพอเข็นแล้วปุ๊บไปวางตรงตุ่มเดี๋ยวจะมีที่สีชมพูให้เราเดินข้ามไป
ใช่วางยังเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้เกือบไป
ดันกลับได้ไหม
โอ้ไหนบอกว่าจะเข็นรอไว้ให้เราไง
ก็ดันวางไว้ให้แล้วพี่ฝนเข็นล้มไปทางนู้นนะ
ระวังมันจะหายไหมเนี่ย
ไม่หาย
ฮะตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ต้องวิ่งขึ้นไปโอ้โห
วันนี้เป็นสะพานเรืองแสง
มันจะทันเหรอพี่ฝน
พี่อยากจะต้องเหยียบค้างเอาไว้ อ๋อนี่ไงเหยียบค้างเอาไว้ไม่หาย
เหรอ
เดี๋ยวไปก่อนแป๊บนึงนะอย่าโดดนะ
ไม่โดด
ห้ามโดด <laughs> ห้ามโดดเด็ดขาด
เดี๋ยวขอลงก่อนใจเย็นขอลงก่อน
เอานี่ไงมาแล้ว
เอาแล้วนะ
ขึ้นมาเลย
ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
ได้แล้วเดี๋ยว
เฮ้ย
มีตุ่มอีกแล้ว
สองอันเลย
ตุ่มสองอันคราวนี้เราจะต้องเข็นไป
อ๋อมันเป็นแค่ปุ่ม reset พี่ฝน
ปุ่ม reset เหรอ
ใช่เวลาเราทำกล่องพวกนี้พลาดอะเราก็ไปกด reset ได้ไง
กด reset ได้ก็ดีเฮ้อมันจะไหลไหมนะ
เดี๋ ยวอันนี้มันเป็นบันไดอ่ะ
โอ้โหระวังให้ดีเดี๋ยวหล่นลงไปเราต้องไปเริ่มใหม่จริงๆด้วยโอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวนี้
ทีละอันดิ
โอ้เกือบไปเกือบหล่น
ทีละอันเดี๋ยวขอพี่เอกดันก่อน
พี่ฝนครับพี่เอกครับจอร์จคิดว่าจอร์จเห็นตุ่มสีน้ำเงินด้วยแล้วครับ
มีด้วยเหรอจอตุ่มสีน้ำเงินน่ะ
นั่นไงปุ๊กปิ๊กฉันเห็นตุ่มสีน้ำเงินเราจะต้องเขียนอันนี้เข้าไปนะครับ
อันนี้มันเป็นตุ่มที่ต้องกดลงไปต่างหาก
มันเป็นตุ่มที่ต้องกดลงไปแต่ว่าพวกเราจะต้องเขียนกล่องอันนี้เข้าไปเพื่อที่จะได้มีสะพานตรงนั้นไงล่ะครับ
โอ้ยพี่เอกเหนื่อยกับสองคนนี่เวลาพูดกันจังเลย
โอ้ จอร์จวันนี้นายเก่งชะมัดเลยอ่ะโอ้จอร์จคิดได้ด้วยเก่งกว่าพี่ฝนอีก
ทางนี้ทางนี้เร็วเข้า
เดี๋ยวขอทำให้ดีก่อนเดี๋ยวจะได้ผ่านข้ามไปสะดวกสะดวก
อ๋อวางเลย
วางไหนอ่ะ
นี่เลย
วางไหน
ดันขึ้นมาอีก
ได้แล้ว
อีกน้อยหนึ่ง
นั่นไงมีทางให้เราขึ้นไปนั่นไง
มันยังไม่พอ
เออมันพอแล้วมันมีสีดำๆขึ้นมาแล้วเห็นหน้าเปล่า
งั้นพี่ฝนลองไปขึ้นบันไดนั่นดิ
เอาขึ้นบันไดนั่นนะ มาเร็วเข้าตามมานะตามมา
กำลังวิ่งมาอยู่เนี่ย
นี่ไง <laughs> มาได้แล้ว
ขึ้นได้ที่ไหนเล่า
อ้าว ตุ่มมันยังกดไม่สนิทเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เอกไปดันให้รออยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวรออยู่นี่แหละไม่ไปไหนแล้ว
ฮือฮือฮือ
เออนี่ไงมันหนาขึ้นจริงด้วย
ได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วเข้า
เฮ้ยรีบขึ้นเร็ว
ขึ้นไปขึ้นไปพร้อมกัน ฮึบ ฮึบอือบันไดมันช่างสูงเหลือเกิน
เฮ้ยพี่ฝนผ่านแล้วเหรอ
ใช่เราผ่านแล้วมีประตูที่เราสามารถ teleport กลับไปได้ที่เดิม
รีบกระโดดเร็วเข้า
อย่าตุยตรงนี้นะ
ฮะ <laughs>
<laughs> เย้ ผ่านแล้ว
นี่เราผ่านง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ๋อใช่แล้วต่อไปเป็นด่านสยองขวัญนะ
ไหวเหรอ
ต้องไหวแน่นอนเพราะว่าวันนี้เราเก่งเข้าไปเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้มีตุ่มเยอะชะมัดเลยอะ
เดี๋ยวพี่เอกต้องกระโดดไปทางนู้นสินะ
กดตุ่มสีแดงแล้วมันจะมีสะพานงอกไปพี่เอกกดตุ่มตรงนั้นก่อน
ไปเลยพี่ฝน
นี่ไงมีทางเดินให้เราจริงด้วย
โอ้โหตรงนี้ยากอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกดให้ ขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวก่อนนะของพี่เอกต้องไปเหยียบปุ่มสีขาวฝั่งนู้นแล้วพี่ฝนต้องเหยียบสีม่วงแล้วพี่ฝนต้องรีบกระโดดกลับไปเหยียบสีน้ำเงินให้พี่เอกโอ้โห
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นพี่เอกจะกระโดดข้ามไปได้ยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันมีตุ่มสีน้ำเงินตรงนั้นมีตุ่มสีม่วงข้างบนมีตุ่มสีขาวเหรอ
งั้นเอางี้เราไปยืนรอใกล้ๆไว้ก่อนแล้วกระโดดเหยียบพร้อมกัน
ได้เลยได้เลยเอานะพร้อมยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเหยียบดิ
เอาทำไมอ่ะ
ของพี่เอกยังไม่ถึงสีขาว
อ๋อมันมีเวลาจำกัดให้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะเวลาหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ พร้อมยังอ่ะ
เดี๋ยวเราเหยียบพร้อมกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันมีเวลาจำกัดเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่ะพร้อมนะ
เหยียบเลย
กดแล้วนะ
เหยียบดิ
เดี๋ยวไม่ทันนะดูลาดเราไม่ทันอ๋อนั่นไงสีขาวมันเรืองแสงมีเวลาจำกัดจริงๆด้วย
สีขาว8วิแล้วก็สีม่วงของพี่ฝนนะ4วิ
เพราะฉะนั้นต้องทำไงนะ
เหยียบพร้อมกัน
ไปแล้วนะฮึบ
รีบกลับไปเหยียบสีน้ำเงินให้เร็ว
เดี๋ยวเหยียบสีน้ำเงินให้เลยรับรองได้ว่าจะต้องผ่านแน่นอนเฮ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นมาแล้วมาแล้วโดนเลย
เฮ้ย โอ้โหเหลือแค่ 0.2 วิ
โอ้ยสุดยอดเลยทำไมวันนี้เราเก่งกันจังเลยอ่ะ
เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องกดตุ่มสีอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนั้นสีอะไรอ่ะ
อ๋อรู้แล้วต้องกดสีเขียวพร้อมกัน
พี่ฝนจะต้องวิ่งไปทางนู้น
มาเร็วนี่ไงเขียวนี่นี่นี่เขียวอันนั้นหลอกเราไม่ได้
เอาเหยียบให้พี่เอก
พี่เอกต้องกระโดดไปยังอันสีฟ้านะ
รู้แล้ว
กดแล้ว
ทันไหมเนี่ย
ทันไหมโอ้โหตื่นเต้น
เฮ้ยเฮ้ยมันบังมันบังมันบัง
<laughs> โอ้ยมันจะหล่นไหมเนี่ย
กรอบข้างบนมันบัง
อ้าวมีตุ่มอีกเปล่า
มีสีเหลืองอยู่ไหนเนี่ย
กดตุ่มสีเหลืองอ๋อนั่นไงสีเหลืองอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างไหนอ่ะ
ข้างล่างเลยกระโดดลงมา
อ๋อข้างอ๋อเจอแล้ว
มง
เอานะ
มงเลยม
มองแล้ว
งดิกระโดดดิ
เดี๋ยวก่อนมันไม่ตรง
<laughs> ถึงแล้ว
เอาเดี๋ยวอีกที
โอ้เกือบไปเขามีหลอกเราด้วยทุกคนถ้าเดินมาอีกนิดเดียวนี่มีหวังตุย
เอาดิ
นี่ไงกระโดดมงดิ
มงแล้วมันไม่ติด
ขึ้นแล้วโดดมงเลยมงดิ
มันไม่ติด
<laughs> เดี๋ยวอันนี้อะไร
ดันลงไปเลยพี่ฝนข้างล่างมีปุ่ม
มีตุ่มอะไรอ่ะ
นั่นไงที่มันไหลลงมา
อ๋อมันมีชั้นเราสามารถกิ้งมันไปแล้วก็อ๋อนั่นไงเห็นตุ่มแล้ว นั่นไงจริงด้วยมีตุ่มจริง
ดันไปให้กดพอดีเลย
เดี๋ยวดันไปกดพอดีนะ
ฮึบ
ไปแล้ว อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
มันไหลลงไปแล้วทำไมไม่ขยับก่อน
<laughs> จะขยับได้ไงอ่ะ
ขยับได้ดิปะโถเอ้ย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนลองกดตุ่มมันนี้ดูนะ
กดได้แค่แป๊บเดียวไง
กดได้แป๊บเดียวที่ไหนยังไม่ได้ลองเลย
โอ้พี่เอกรู้เพราะมันเป็นปุ่มแบบเนี้ย
อ๋อเออใช่จริงด้วยแฮะ
น้ำหนักมันไม่พอ
แล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ยกระโดดกันใหม่ไง
<laughs> นี่ต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ
เริ่มใหม่เดี๋ยวสลับด้านกันมั่ง
โอ้ต้องเริ่มใหม่เลยงั้นเดี๋ยวพี่เอกลองมาสไลด์สีชมพูนี้มั่งนะ
เดี๋ยวพี่เอกสไลด์ให้เองไม่ต้องกลัวนี่ต้อง
ระวังระวัง
ค่อยๆดันนี่ค่อยๆดัน
ดันไปไหนอ่ะดันไปไหน
ดันไปมุมนู้นไงมุมขวานู่นไง
อ๋อดันไปตรงมุมขวาเหรอ
พอตรงมุมเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปดัน
ดันดันโหพี่ฝนมองตรงนี้ไม่เห็นเลยเอ้ยโอ้นี่ไงได้จริงด้วย
เรียบร้อย มันไม่พอดี
ไม่พอดีแล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกกระโดดลงไปดันนะ
กระโดดลงไอ้เหี้ยพึ่ง เผื่อ
จะเผื่อทำไมมันต้องกระโดดลงไปดันมันไม่หายเห็นเปล่า
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวถ้ากระโดดลงมาต้องเริ่มใหม่ทำไงอ่ะ
เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ไปดิ
โอ้หลายรอบเลยนะ
มาเดี๋ยวพี่เอกกระโดดลงไปแล้ว
อ่ะกระโดดก็กระโดดโดดเลย
เฮ้ยชึบ
เป็นไง
เดี๋ยวต้องค่อยๆดันค่อยๆดันใจเย็น
ดันไหนอ่ะ
ดันเข้าไปทางนี้ไง
ดันไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่าดันอย่า
มันไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวดิมันยังไม่ตรงต้องค่อยๆขยับนี่ถ้ามันหล่นลงไปฝั่งนู้นทำไงเนี่ย
ขยับได้เปล่า
เฮ้ยโอ้โหเกือบหล่น
เป็นไงเป็นไง
นี่ดีดันขึ้นก่อนดันขึ้นก่อน
โอ้โหใจหายใจคว่ำ
มันจะหล่นขอบข้างเดี๋ยวค่อยไปดันกลับมา
โอ้ลุ้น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 น่าดู
ตอนนี้เห็นพี่เอกเป็นไงบ้างไง
เห็นเหลือตัวกระจิ๋วเดียว
เหมือนมดกำลังขนของเหรอ
มาแล้ว
เอาได้แล้วนี่
มีสะพานมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ระวังระวัง ระวังตุย
พี่ฝนโดดก่อนเลย
พี่ฝนโดดก่อนนะ
ใช่แล้ว
ถึงไหมนี่
ฮึบ
จะถึงไหมอ่ะ
เถิบเข้าไปหน่อย
อ่ะเถิบแล้วเถิบแล้ว
เอาแล้วนะฮึบ
อ่ะ ผ่าน
ถ้าหล่นตรงนี้แล้วก็ร้องไห้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนข้างบนมีตุ่ม
เดี๋ยวพี่เอกเหยียบให้
มันไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนต้องถอยไปเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวระวังระวัง
ถอยนิดเดียวนะเอานะ
เอาเลย
เอานะ1 2 3 ฮึบปึ๊บปึ๊บมง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ๊ะ
เฮ้ยรีบไปแล้วรีบไปแล้ว
โอ้กว่าจะผ่านด่านมาได้ทุกคนด่านสยองขวัญอันนี้ยากมากเลยเดี๋ยวคราวหน้าพาปุ๊กปิ๊กมาเล่นด่านต่อไปกันดีกว่าทุกคน
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย